หลบเจ๊ก่อน <laughs> เจ๊ใหญ่มา เจ๊ไพ่มาทางนี้ เจ๊พูนมาซอยพุ่น เออขาใหญ่มาเราต้องหลบค่ะ
โปรดดูสัญญาณไฟแดงด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเอ้ยเอ้ยกล้วยน้อยได้พ่อใหญ่เต็มกล้วยน้อย พุ่นกล้วยน้อยออกมาเล่นข้างนอกได้นั่น เดี๋ยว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 แล่นหูหลูบเดี๋ยว อยากวิ่งมาราธอนติฮะ
ไปประทางงัวลงลือก่อน
ไหนงัวอยู่ใส่ ไป เพิ่นควายน้อยควายน้อยสิขึ้นรถซาเล้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งควายน้อยก่อนสิขึ้นซาเล้ง ว่า จะขึ้นซาเล้งติ ฮะ สิขึ้นซาเล้งไปเที่ยวบ่ <laughs> ออกมาได้จังใดเขาปิดคอกไว้อยู่คือออกได้ ฮะ พุ่นตัวหนึ่งออกมาบ่ได้ค่าคอก ค่าปะดัง ส่วนตัวนี้ออกมาเดินเล่นนะคะนี่ เต๋า เต๋า เขาให้เต๋าเฝ้าติ เออ เขาให้เต๋าเฝ้าควายน้อย พุ่นโอ้ยเพิ่นอยากออกเพิ่นอยากออก อ้าเพิ่นอยากออก หาปองออกบ่ได้ค่ะแล้วผู้พี่นี่คือออกได้ละบ่เนี่ยเอา <laughs> เต๋าไล่เข้าคอขึ้นแต่แม่เต๋า ไปลอยหญ้าบอกได้อีกยืนตามแม่ข้าวเดียวแม่ หาลอยแต่หญ้าเพิ่นเลย พอแล้วพอแล้วจะไปเอาของเพิ่นเลยลูก ทำนั่นก็พอแล้ว
ผู้บ่าวบ่อยู่มีคนอยู่
เอ้ยมื้อนี้ก็ไปงานวันเกิดเบิร์ดมิดซีรีค่ะ
โม่หน่อยสาวอุ่ม
นะโมกับสาวอุ่มก็ไป เลยไม่มีเพื่อนเที่ยวเลยเอ้าเราเจอเจ๊ข้างหน้า <laughs> หลบเจ๊ก่อน <laughs> เจ๊ใหญ่มา <laughs> เจ๊ใหญ่มาเราต้องหลบเจ๊นะคะเต็มทางเลยค่ะพุทธะโอ้โห เจ๊ไพ่เจ๊ไพ่มาเต็มทางอึงเลืองอึงลืงเลย <laughs> เจ๊ไพ่มาทางนี้เจ๊พูนมาซอยพุ่น
การจราจร
เออขาใหญ่มาเราต้องหลบค่ะ
โปรดดูสัญญาณไฟแดงด้วย
โอ้ โอ้มาหลบมาหลบกับมาหลบหมองสัญญาณท่งท่งท่ง
หลบสัญญาณไฟแดงด้วย
<laughs>
อย่าลืมหลบมิ่งด้วยนะ
เอาเหรอโอ้พุ่นมิง <laughs>
มิ่งด้วย
เฮ้ยเจนั่น เจลัมโอ้เจเออเจลัมเจลัมบ่เป็นยังหรอปะ ไป
มาแล้ว
หลบบอเจลัมนี่ต้องได้หลบบอ <laughs> เออย่ามใดสิออกย่ามใดสิออก จอบกะจอบอยู่นี่ล่ะฮึ คนนั่นเฝ้ากะจนสิเมื่อยล่ะเด้เออเบิ่งนมไข่จะไข่จางเลย <laughs> โอ้ยเรามาเจอใครข้างหน้านี่ เจอเต้ามิ่งค่ะเจอเต้ามิ่ง เอาเอาเอาโค้งแล้วพี่ปีตีโค้งแล้วบัดนี้ <laughs> พ่อน้องเลยบ่ไปผุนเลยเลยสิไปน้ำนองอาดลาด โอ้ สิไปน้ำนองสิไปน้ำนองค่ะบัดนี้ บ่ไปแล้วบัดนี้ปีว่าพ่อมูย่างแล้วว่าซาน
บ่ต้องแซงน้อง เออต่อดัก
บ่ต้องไปเคาะหัวพ่อพีกเด้อ
เออต่อดัก
เออ จับหางเบิ้งจับหางเบิ้งมิ่งให้จับบ่จับเบิ้ง
วัด
กอดหางเบิ้งมิ่งให้กอดบ่
กอดดีดี กอดดีดีไปยังเออ กอดหางนี่เออ
กอดกอดกอดได้เออนั่นน่ะ
กอดไว้
เออห้ามแตกแถวห้ามแตกแถว
เออไว้
เอออย่าแตกแถวอย่าแตกแถว
อ่ามิ่งจับหางนี่ตลอด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับ กอดดีดี
นี่ยังนี่
กอดตั้งมิ่งไว้
ธงชาติไทยดัง
กอดปึ๊บอ่านขาที่หาเพิ่นออกเลยวะ เฮ้ย
เตาะถือขึ้นเด้เพิ่นก็คึกตัวเนาะขาที่หาเพิ่นก็ออกมานำ
มันบอก
บ่ต้องไปจับพ่อพริก
ส่งไฟแดงโอ้ไฟสีส้ม เออไฟสีส้ม
นี่ยังครับนี่ธงชาติบ่นี่
ต้องใบคุณตาพลิกเลย
สูสีกันอยู่กลางทางเนาะ
<laughs> จุปุจุปุ
ไปก็ได้เลยเดี๋ยวเขาออก
ว้ายว้ายว้ายว่าแต่อีหยังดอกเว้ยตกใจเบิด
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปีหลักแล้ว
มาไปใส่
บัดนี้เพิ่นสิยามคือพี่ได้บัดนี้นั่นเพิ่นสิยามคือพี่ได้บัดนี้มาทางนี้ได้กินได้เพิ่นก็สิยามได้บัดนี้ ดูของ ของเจ๊นะคะ ของเจ๊ไผ่กองโจโก้เลยผุ่นบักนัดหยา ยืนกินรับตามุยมุย เงย เพิ่นเล่งเด็กหน่อยนะเพิ่นเล่งเบิ่งเด็กหน่อยมาเฮ็ดหยังวะ เด็กหน่อยมายืนเฮ็ดหยังวะอยู่ข้างหน้านี่วะ ฮะดะ เด็กหน่อยมาลักหญ้าบ่ เจ๊วะ เออ เจ๊ไผ่เจ๊ไผ่ ใส่เด็กน้อยนี่มาลอยๆกินหญ้าเขา
พลังก่อนเนาะ
เพิ่มพลังมาเพิ่มพลังบ้านหญ้าค่ะ บ้านผู้บ่าวแซ่บหลาย อีหยังกะแซ่บเมิดเฮียนผู้บ่าวนี่ อืม พูน แซ่บทั้งพี่ทั้งน้อง
เก็บเอาให้หมดเลย ไม่รักฐานกัน
<laughs> กินแล้วบ่ทำลายหลักฐานสิ <laughs> กินแล้วทิ้งหลักฐานไว้
เดี๋ยวเอา
เนาะบุญแม่หญ้าอยู่ข้างล่างเต็มอยู่ แซ่บตีแซ่บน้ำปากเขา
เก็บเอาเก็บเอา เก็บไป
พวดเบิง มึงเจอันเจไพ่กินเนี่ยเป็นหยังเป็นตาเสียบคือหยังนี่
อย่าไปจกไป
ตีอยู่ปัวปัวผุ่นเจล่ำค่ะเจล่ำเราก็ผูกไว้นู่นแล้วนะคะ เอาไว้ข้างในกลางเลยนะคะนี่
โอ้ยยังไปตอนนี้อ่านอยู่นั่นน่ะ
เป็นหยังล่ะ ไปจกจากปากพี่ติ พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าเต้าเต้าเต้าอย่าไปเอาของคนหลาย เพิ่นสิบ่ได้กินแรงเด้ เออ ไม่เพิ่นกินยำแรงแน่ ไปบ่ถึงไสค่ะตีลังกากลับคืนมาแล้ว นึกว่าไม่มีเพื่อนเดินแล้วนะคะยังมาเจอเต้ามิ่งอยู่นะคะ เก็บบ่บ่เอา โอ้ย บ่ต้องไปตรวจให้น้องดอก <laughs> มืดจำมืดจำมืดจำมืดวันนี้นะคะเราไปกับเต้ามิ่งทั้งวันเลยเมื่อเช้าก็ไป อันนี้ก็ตอนนี้ก็ไปด้วยกันนะคะ บ่มีหมูเด้เนาะพี่ปีว่า หาหมูบ่พอค่ะ หมูไปกินงานวันเกิดเบิด งั้นเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้าด้วยค่ะแม่แม่ สำหรับคลิปนี้นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ จ้าไปส่งน้องสิ ไปไปส่งน้องเด้อ ไกลบ้านไปอีกแล้วค่ะทำหน้าที่พี่สาวที่แสนดีนะคะไปส่งน้องนะคะ